ใครกำลังมองหาบ้านใกล้แหล่งงาน ทั้งโรงงานซีเกตและนวนครสูงเนิน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำพร้อมเข้าอยู่ แนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าบ้านหลังนี้เขาจัดแต่งให้ดูเป็นตัวอย่าง จะได้มีไอเดียในการแต่งบ้าน ที่นี่สามารถจอดรถได้ สอง คัน พื้นปูคอนกรีตสแตมป์ทำหลังคาเต็มคันมาให้ พร้อมติดไฟไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลย ห้องโถงกว้างจัดแต่งเป็นโซนนั่งเล่น มีพื้นที่วางโซฟาตัวใหญ่ๆ แล้ว built-in ชั้นวางทีวีตรงนี้ได้เลยค่ะ ห้องครัวแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนด้วยประตูกระจก จะอยู่ฝั่งที่จอดรถสามารถวางโต๊ะ สี่ถึงหก ที่นั่งได้ แล้วเขาทำเคาน์เตอร์ครัว พร้อมซิงค์ล้างจานและหน้าต่างระบายอากาศมาให้ด้วย บ้านหลังนี้จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ master bedroom จะอยู่โซนหน้าบ้าน ห้องนี้มีพื้นที่กว้าง วางเตียง หก ฟุตได้สบายๆ แล้วยังมีหน้าต่างบานใหญ่มาให้พร้อมห้องน้ำในตัว แล้วอีก สอง ห้องนอนจะอยู่ตรงข้ามกับ master bedroom จะแต่งเป็นห้องลูก หรือเราจะแต่งเป็นห้องทำงานแบบนี้ก็ได้ ปิดท้ายที่ห้องน้ำจะบอกว่าห้องน้ำที่นี่พื้นที่เยอะมาก ฟังก์ชันการใช้งานครบ มีกระจกบานใหญ่ อ่างล้างหน้า ชักโครก rain shower ปูกระเบื้องให้จรดเพดานเลยค่ะ ใครสนใจบ้านใกล้แหล่งงานโซนสูงเนินหลังนี้ สอบถามบ้านบ้านโคราชได้เลยค่ะ